สวัสดีค่ะ วันนี้กับมาปะกันแฮมแล้ว มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับอ้อย วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ แต่ก่อนจะไปกินก๋วยเตี๋ยวอ้อยจะให้ดูว่าอ้อยถักเสื้อตัวนั้นเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ เป็นลายสับปะรดนะคะนี่ค่ะเสื้อเสื้อที่วันนั้นที่อ้อยอ้อยถักอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าของลูกสาวไม่ได้ถักต่อค่ะว่าไอ้ผืนวันนั้นน่ะไม่ได้ถักต่อ เพราะว่าเขาไม่ได้มาลองอ้อยก็เลยถักให้อ้อยก่อน ถ้าเขามาลองให้พอดีแล้วอ้อยก็ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ก็ใส่อยู่บ้านค่ะ ไม่ได้ใส่ไปไหน ใส่อยู่บ้านมันอุ่นดีค่ะ อุ่นดี โอเคไหมคะค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวกัน อากาศประเทศเยอรมัน อืม เมื่อวันก่อน สองสามวันก่อน หิมะ ลม เห็บ ฝน หนาว โอ้ย อากาศ นี่แหละค่ะ ที่ประเทศเยอรมันเขาก็จะเรียกว่า เดือนเมษา เดือนเมษามันจะเป็นเดือนบ้าๆบอๆค่ะยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะเนี่ย เดี๋ยวจะชิมดูก่อน วันนี้อ้อยเอาเส้นหมี่อะเส้นหมี่ เพราะว่ามันกินเที่ยง กินบ่าย ไม่อยากกินเส้นหนาๆ หนักท้อง อยากกินเส้นหมี่ เดี๋ยวจะไปข้างนอกค่ะ พาลูกชายไปเอ่อ อ้อยซื้อของขวัญวันเกิดให้เขาเป็นเครื่องดูดฝุ่นเหมือนของอ้อยนะคะ แต่มันไม่เหมือนอย่างนี้อ่าของอ้อยมันแพงของอ้อยตั้งเจ็ดร้อยยูโร อ้อยซื้อให้เขาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ก็ประมาณก็หลายร้อยอยู่แต่ไม่แต่ไม่ถูกใจเขาค่ะก็เลยต้องเปลี่ยน จะไปเปลี่ยนค่ะของอ้อยอ่ะมันมี ของอ้อยมันแพงเพราะมันมีไอ้ มีไอ้นั่น เขาเรียกอะไร มันมีกล้องส่อง กล้องมันจะส่องไปหาตามตรงไหนมีฝุ่นมันก็จะไปตามนั้น แล้วเวลา สมมติว่าไปถึงขั้นบันไดหรืออะไรเวลามันจะหล่นเนี่ยมัน มันไม่หล่น มันรู้มันมันถอยของมันเองมันจะไม่ตกมันไม่ตกหลุม มันมีกล้อง กล้องจะบอกของมันเอง มันมีหลายโปรแกรมของไว้ แล้วก็มี มีบลูทูธด้วยเวลาเราเราใส่ในมือถือเวลาเราไปที่ไหนที่อื่นเงี้ย ไปต่างจังหวัดไปที่อื่นเราสามารถกดในในมือถือให้มันทำงานเองได้แต่ของลูกชายมันไม่มี เขาก็เลยบอกแม่ ของฉันน่ะมันดูดมันหมุนอยู่นั่นน่ะมันไม่ไปไหน ของอ้อยเมื่อซื้อเมื่อหลายปีก่อน มันยังแพงมันมาใหม่ ตอนนี้ถูกแล้วค่ะ อืม ไม่ต้องใส่แล้วน้ำตาล พอดีแล้ว แซ่บแล้ว ไม่มีลูกชิ้น เนี่ย วันนั้นที่เอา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 ออกจาก เออเอา ที่ถ่ายคลิปที่เอากล้องถ่ายนะ ได้แค่นี้ของของลูกสาวอ่ะไม่ได้ถักต่อค่ะก็เลยถักตัวใหม่เลย เพราะว่าเขาต้องมาวัดก่อนถ้าถักไปถ้าเกิดมันมันเล็กหรือมันใหญ่เกิน ของอ้อย <coughs> ของอ้อยได้ ได้สับปะรดด้านหน้า เจ็ดเจ็ดลูกค่ะ ด้านหลังอีกเจ็ดลูกก็เป็นสิบสี่ลูก ถ้าให้ลูกสาวเนาะก็ประมาณแปดลูกมั้งเพราะว่าเขาตัวใหญ่กว่าอ้อย เดี๋ยวให้เขามาวัดก่อนแล้วค่อยถัก ใส่อยู่บ้านก็ได้อะมันต้องใส่ไปข้างนอก สามีบอก เธอนี่แฟนตาซีจังเลยทำอะไรก็ได้ ของมันชอบนะชอบถัก แต่ก็ไม่เก่ง ไม่ perfect ถักแก้เหงาอ่ะเนี่ยช่วงนี้เหมือนอยู่บ้านอย่างเงี้ยทำอะไรอ่ะ นั่งถัก ใส่ลิปสติกอันนี้ไม่ อยู่ไม่นานแน่เพราะว่า มันไม่ติดเท่าไหร่แต่ของของ Chanel นะคะ ของ Chanel แต่ไม่ติด ถ้ากินอ่ะไม่ติด มันก็ออกสีส้มนะคะ พีช สีพีช แต่มันดีอยู่อย่างนึงยี่ห้อนี้ก็คือ ของ Chanel ของเนี่ยมัน ปากไม่ไม่แตกไม่ลอก บางทีอ้อยใส่ อ้อยทาลิปบางทีบางยี่ห้ออืมปากเป็นเกล็ดๆเลยค่ะมันแตก แต่มันมันไม่ติด น้ำซุปอร่อย อยู่เยอรมัน จะกินอะไรก็ทำเองค่ะ จะกินอะไรก็ต้องทำเอง ขาดลูกชิ้น ลูกชิ้นสงสัยได้ทำเอง ก็มีขายค่ะแต่ไม่ได้ไปตลาด ไปซื้อของไทยเนี่ย ถ้าไม่ได้จดไปนะอ้อยลืม ลืมทุกที ถ้าไปร้านแบบ คนไทยยิ่งไปใหญ่คุยลืมไปเลยคุย ไปเจอคนไทย เมื่อเช้าสามีโทรไปที่ที่หมอนะคะ หมอบ้านอะ หมอประจำของเราอะนะ ไปโทรไปถามเขาว่า ถ้าฉันจะมาฉีดวัควัคซีน ได้หรือยังเขาบอกว่าอาทิตย์หน้ามา แล้วอ้อยก็ให้แกถามว่า วัคซีนอันเนี้ย ของอะไร ของยี่ห้ออะไร ของจอห์นสันจอห์นสันแอนด์จอห์นสันหรือเปล่า หรือว่า อัสตราหรือว่ายี่ห้ออื่น อ้อยไม่อยากฉีดยี่ห้ออัสตราอ้อยกลัว พริกป่นอ้อยคั่วเอง หอมมาก คั่วเอง หอมแล้วก็ เผ็ด <laughs> ปกติไปเมืองไทยพี่สาวแกก็จะคั่วให้ หมดแล้วค่ะ สองปีแล้วอ่ะ เนี่ยปีกว่า ปีกว่าแล้วไม่ได้ไปเมืองไทยอ่ะ โคโคโควิดมาก็ปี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 กว่าแล้ว ไม่ได้ไปเมืองไทย อร่อยมาก วันนี้สามีไปทำงานกะบ่าย ไปตั้งแต่เนี่ยบ่ายเมื่อกี้บ่ายโมงเนี่ย อ้อยก็กินอาหารเที่ยง มื้อกลางวัน มื้อเช้าก็ไม่ได้กิน มื้อเช้าไม่ได้กินอะไร กินแต่ แครอท แล้วก็พริกปาปริก้า แล้วก็นมนม กาแฟก่อนแล้วก็นมสด นมสดใส่ โอวัลติน เสร็จแล้วก็กินแครอท กับพริกพริกปาปริก้า พริกหยวกพริกหวาน แค่นั้นแหละ แล้วก็มากินเนี่ย วันนั้นลมฝนฝนหิมะ วันนี้แดดออกบ้างแล้วแต่ว่าหนาวลม ปกติบ้านอ้อยเดือนเมษาจะไม่เปิด จะไม่เปิดไอ้นี่แล้วนะเปิดเครื่องเครื่องปรับอุณหภูมิอ่ะ ให้มันอุ่นอ่ะ พวกเราจะปิดตอน เดือนมีนาแล้วเดือนกุมภากันแล้ว ปีนี้มันหนาวมากอีก อากาศบ้าๆบอๆ ไม่รู้ว่า ร้านไทยมี มีดีขมขายป่ะอยากได้ดีขมอ่ะใส่ลาบอยากกินลาบดิบลองดู <laughs> แต่ถ้าเป็นเนื้อวัวอ้อยกล้ากินอยู่นะ ลาบดิบ ใส่ดีขมๆอ่ะ ไปร้านไทยทีไรว่าจะถามลืมทุกทีเลย คราวที่แล้วพี่ รุ่นพี่เขาเป็นเพื่อนนะคะเพื่อนรุ่นพี่เขาถาม เขาถามอยู่อ้อยเอาเอา เอาดีวัวไหม มันเป็นขวดขวดเป็นลิตรอ่ะโหเมื่อไหร่จะกินหมดเป็นลิตรอ่ะ เป็นหนึ่งลิตรอ่ะ ตอนเขาถามอ่ะ เรายังไม่อยากกิน <laughs> ตอนนี้อยากกิน เนื้อวัวสวยๆอย่างเงี้ย เนื้อสัน กิโลละสิบ อ้อยซื้อกิโลละสิบหกยูโรอย่างดีอะค่ะสิบหกยูโรหรือสิบสิบกว่ายูโรมันจำไม่ได้ ต่อหนึ่งกิโลนะคะ เนื้อมันมันนิ่ม ค่ะ นี่มันนิ่มไม่เหนียว นุ่ม อันนี้ขนาดอ้อยไม่ได้หมักนะ ลวกสุกๆดิบๆแล้วก็กินเลยค่ะไม่ได้ไม่ได้หมัก ถ้าหมักยิ่งนุ่ม เนื้ออย่างเงี้ย เอามาทำลาบดิบกินอ่ะถ้าจะอร่อย เราก็อายคนเยอรมันเนาะเขาไม่ค่อยกินดิบกันอ่ะ แต่ก็อยากเนาะสามีอ่ะเป็นคนที่ กินสุกมาก สเต็กอย่างเงี้ยอ้อยสั่งสุกๆดิบๆ ส่วนของแกต้องสุก แต่มาช่วงหลังๆที่ใช้ชีวิตกับอ้อยน่ะ เริ่มจะกินได้มั้งแล้วเพราะว่า อะไรรู้ไหมเวลาอ้อยไปกินอาหารตามร้าน ตามร้านอาหารอ่ะ บางทีสั่งสเต็กมาก้อนมันเริ่มเทิ่มเลยอ้อยอ้อยก็หั่นให้แกครึ่งนึง แล้วของอ้อยมันเป็นสุกๆดิบๆ แกเป็นคนชอบกินสเต็กอยู่แล้ว <coughs> กินค่ะ <laughs> หั่นให้ครึ่งนึงเพราะมัน สเต็กมันก้อนใหญ่ อืม แซ่บค่ะหมดละ อุ่นเดียเนี่ย ใส่อยู่บ้าน ไม่ได้ใส่ไปไหนใส่อยู่บ้าน แต่ใส่ไปข้างนอกก็โอเคอยู่นะ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้หาไม่ไม่มีขายนะคะ <laughs> หาซื้อไม่ได้นะคะยี่ห้อนี้ จะไม่ถักเสื้อแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นถักดอก รู้สึกว่าบ้านอ้อยกับ บ้านอ้อยไม่มีดอกประดับ ดอกแบบ ใส่แจกันใหญ่ๆอย่างเงี้ยจะถักเป็นดอก ใหญ่ๆแล้วก็ใส่แจกันใหญ่ๆแล้วก็ตั้งสูงๆสวยนะ เดี๋ยวลองทำดู ถักดอกกุหลาบดอกลิลลี่ดอก มะลิดอก ดอกอะไรอีกดอกกล้วยไม้ สะใจ อากาศ จะไม่หนาว วันที่หิมะผสมเห็บลงอ่ะ ลูกสาวมา <coughs> มาแป๊บเดียวลืมลืมลืมวัดเสื้อเลย อากาศไม่ดี อ้อยก็ทำกับข้าวให้แกแล้วอ้อยเปิดหน้าต่างอะค่ะเปิดหน้าต่างแล้วลมมันเย็น ตรงเนี้ย โดนลม นอนกลางคืนนี่เหมือนเหมือนคอตกหมอนแต่มันไม่ใช่คอตกหมอนนะคะมันเป็นเหมือนคล้ายๆเราเป็นจะจะเป็นหวัดนะคะ ตรงเนี้ย <coughs> จนป่านนี้ก็ยังเหลียวไม่ค่อยจะได้เนี่ยอ้อยนวดเอง นวดแล้วก็ใส่ยา ค่อยชั่ว ไปค่ะเพื่อนๆจะไปกับลูกชายไปเปลี่ยนเอ่อเครื่องดูดฝุ่น จะไปรับแก เขาหยุดหนึ่งอาทิตย์ค่ะเพราะว่า <coughs> เมื่ออาทิตย์ก่อนเขาไปที่ฮัมบวร์กเขาไปเอ่อ seminar พอกลับมาเขาก็ไปทำงานอาทิตย์หนึ่งเสร็จแล้วเขาก็พักตอนนี้เขาเอา เอ่อ <coughs> เขาเอาอะไรโอสเตนอะ เทศกาลไข่กระต่ายออกไข่เขาก็เอาวันหยุด ก็เลยพากันไปซื้อของ โอเคค่ะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ